ครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณสมาชิก ของช่องนะครับที่คอย support ช่องมาตลอดนะครับก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะนำสูตรนี้มาให้ดูก็คือ ปกติมันจะเป็นสูตรสิบหน่วยบนเนาะสูตรสิบหน่วยบนแต่ รอบที่ผ่านมานั้นเขา กระโดดไปที่หลักร้อยแทนก็ เอ่อให้ดูว่ารอบนี้มันจะมาสิบหน่วยหรือเปล่าหรือจะกระโดดไปที่หลักร้อย เหมือนเดิมเหมือนงวดที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นจับมาชนเนาะจับมาชนกับสูตร สูตรสิบบนไอตัวไอสูตรสิบหน่วยสูตรนี้ที่ใช้หลักสิบเนาะเป็นตัว อ่าเป็นตัววิเคราะห์เนาะก็ใช้หลักร้อยอ่าหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง ทำตัวเลขออกมาได้ห้าตัวเนี่ย แล้วก็มาชนกับ ไอตัวสูตร ที่ใช้ หลักสิบมาคำนวณเนาะ สถิติเขาก็จะเดินมาที่สิบหน่วย ตลอดเลยนะก่อนหน้านั้น ชนตัวเดียวศูนย์ก็ยังมานะศูนย์นี่ อ่า งวดนี้ชนที่ห้ากับหกเขาก็มาที่เลขห้าเนาะหลักสิบ ก่อนหน้านั้นอีกอ่าหลังจากนั้นก็ห้าหกเจ็ดแปดชนเยอะไปหน่อย สี่ตัวเขาก็ มาที่เลขแปดหลักสิบแล้วก็เลขเจ็ดมาที่หลักร้อยเนาะนี่ งวดถัดมาได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ตัวเหมือนเดิม แปดเก้าศูนย์หนึ่งก็มาที่เลขแปดก็คือตัวนี้เลขแปดหลักหน่วย อ่ารอบที่ผ่านมาเลขแปด เจ็ดกับแปดชนกัน แอดไปเน้นเจ็ด <laughs> อ่าก็เข้าไปที่เลขแปดเลขแปดเข้ามาที่ หลักร้อยอืมกระโดดไปที่หลักร้อยมีงวดนี้ พองวดนี้ รอดูว่าจะกลับเข้ามาเป็นสิบหน่วยเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าไม่กระโดดกลับมา แอดก็จะวางไปเป็นเลขเด่นบนแทนเนาะรอบนี้ สูตรก็ง่ายๆเนาะก็ใช้หลักร้อยบน หลักร้อยเดินไปห้าสเต็ปก็จะได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอ่ะ แล้วก็ นำหลักสิบ มาหลักสิบก็คือหนึ่ง สอง สามสี่ รอบนี้ชนกัน ชนกันสองตัวเหมือนเดิมเนาะ อ่าหนึ่งกับสอง อ้าวชนกันที่หนึ่ง กับสอง งวดวันที่ วันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ หนึ่งกับสอง จะมา สิบหน่วย หรือจะกลายเป็น เด่นบนไปแทน อ้าวจะกลายเป็นสิบหน่วยหรือจะกลายเป็นเด่นบน รอบนี้ขอวางไว้ที่เด่นบนไว้ก่อนนะต้องมีหนึ่งกับสองติดมาเนาะ ถ้ากลับมาสิบหน่วย ค่อยมาวางไว้เป็นตัวเด่น หนึ่งกับสองมีชนกับอะไรบ้างอ่าก็คือสูตรนี้แหละแอดไปนำไปชนกับสูตรนั้นสูตรหลักร้อย ก็จะมี นี่หนึ่งกับสองอยู่ตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะมาหลักร้อยหรือหลักสิบหน่วย เพราะว่างวด งวดนี้มันออกแปดหนึ่งสองใช่ไหมหนึ่งสองก็น่าจะ ก็ยังน่ามองอยู่นะรอบนี้เพราะว่า เออมันน่าจะส่งต่อเลขสามตัวนี้น่าจะมีมาคือตัวเลขมัน มันต้องมีตัวหนึ่งติดมาหวยไทยรอบนี้นะก็ ก็ลอง <laughs> ลองสังเกตมาหลายงวดแล้วก็ดูสถิติเขา เอาหกศูนย์ห้าส่งห้ามาหลักร้อยกับศูนย์หลัก หน่วยอ่าแล้วก็ มา อะไรห้ากับสามส่งห้ากับสามมาสองตัวเลยสิบหน่วย อ่ารอบนี้เจ็ดแปดสองไม่มีก็คือหลังจากที่มี มีเลขห้ามาสามงวดก็หายนะปกติอ่ะตัวเลขที่ซ้ำๆกันอ่ะสามงวด เขาจะเดินมาแค่สามงวดนะ ไม่ถึงสี่นะแอดสังเกตมาหลายรอบ เออเนี่ยห้ามาสามงวดห้ามีห้าหลักร้อยแล้วกลับมาสิบ มาครบทุกตำแหน่ง แล้วก็เลขแปด นะรอบนี้เขาไม่มีสักตัวเลยเจ็ดแปดสอง แล้วก็มาสี่เจ็ดแปดจากหลักอะไร มาทุกหลักแล้วเลขแปด แอดมองว่ารอบนี้แปดไม่น่าจะมาแล้วนะ เจ็ดแปดสองเลขแปดมาหลักสิบมาหลักหน่วย เนี่ยส่งเจ็ดแปดมาสองตัวเลยเออ แล้วก็ส่ง ส่งแปดมาตัวหนึ่งไปหลักร้อยหลังจากที่มาครบ มาครบแล้วรอบนี้เลขแปดแอดคิดว่าน่าจะ หายสาบศูนย์ในชุดสามตัวบนแน่ๆสามงวด ลองสังเกตดูนะใครใครได้ ลองดูหรือเปล่าอ่ะ อาจจะมีส่งต่อไม้ส่งต่อก็คือเลขหนึ่งเลขสอง จะมีมาสักตัวไหมหนึ่งกับสอง แต่คิดว่าน่าจะมีนะไม่ไม่หนึ่งก็สองนี่แหละ เลขสองวันอาทิตย์ก็ไม่แน่ใจอาจจะมา ไหนดูซิสถิติหวยวันอาทิตย์ หวยวันอาทิตย์จะมีไหมสอง อาจจะมีได้โอเค เดี๋ยวเราค่อยหาสูตรอื่นมา ประกอบเนาะก็นำ ตัวเลขไป วิเคราะห์ดูก่อนอ่านำ สูตรนี้ไปพิจารณาดูเนาะว่า ความเป็นไปได้มีหรือเปล่า ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับงวดที่ผ่านมาอาจจะหลุด เออแต่ก็ เรามาสู้กันต่อนะครับ <laughs> เฮงๆปังๆกันนะครับงวดนี้สวัสดีครับ